สวัสดีครับ พบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark ครับ วันนี้ Mua Mark นะครับอยู่กับเกม ROV นะครับหลังจากที่ฉีดยาไปนานแสนนานนะครับ ตอนนี้ได้เวลากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาถึงก็โดนดีเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ช่วงหนึ่งก็เลยต้องมาลองดูซิว่ามีตัวไหนบ้างครับ ที่จะสามารถนะครับไต่ rank ได้ดีๆ บ้างก็นึกถึงตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็อึดที่สุดนั่นก็คือ Toro ครับผม พอ passive Toro นี่ง่ายมากครับนั่นก็คือทุกครั้งที่ใช้ skill มันก็จะต้านทานสถานะนะครับ ตรงจุดนี้ครับทำให้ Toro เนี่ยค่อนข้างถึกแล้วก็หนามากๆครับไม่ค่อยเป็นอะไรกับใครเขาอะนะครับดังนั้นแล้วนะครับตัวของ Toro นะครับเรามาดูกันเลยว่าเอ๊ะเราจะเอา Toro เนี่ยไปไต่ rank ได้ไหมนะครับคำตอบคือต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ โดน damage ได้ดีมากครับแล้วก็ตายยากมากๆเลยถ้าไม่ลุมจริง ๆนะครับและยิ่งถ้า late game นี่หนักเลยนะครับโดยเฉพาะท่าที่1เนี่ยเขาจะพุ่งไปข้างหน้าครับทำให้ฝั่งข้ามลอยขึ้นท่าที่2ครับเขาจะคำรามครับแล้วก็เขาจะได้ในเรื่องของตัวสร้างความเสียหายให้ฝั่งข้ามนะครับแล้วก็ลดความเร็วได้อีก 50%นะครับเป็นเวลา 1 วินะครับซึ่งมีผลมากๆเลยนะครับไม่เดี๋ยวต้องบอกว่า 1.5 วินะครับส่วนตัว ulti ของเขานะครับก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปทุบพื้นเลยนะครับ1หรือ 2 ครั้งนะครับตุ่มๆนะฮะก็ทำให้ฝั่งข้ามนะครับก็ติดในเรื่องของสถานะครับลดความเร็วนะครับ 80% นะครับอันนี้คือถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Toro ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถป้องกัน carry ได้ดีนะครับ ใครที่มีอยู่ใกล้นะครับขวิดขึ้นมาได้เลยนะครับ มาดูของกันของนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยออก Genesis นะครับจะอึดมากๆนะครับ เพราะว่าได้เลือดให้กับ Toro นะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของเกราะด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตาไหนเนี่ยเจอล็อกเจอล้างเจออะไรก็คือต้องออกล้างนะครับ ก็ตามสถานะไป แต่ถ้าเกิดว่าออก Genesis อ่ะจะหนามากที่สุดนะครับ carry ยิงสบายมากๆเลยนะครับ เวลาเราชนให้ ต่อมาครับก็เป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวของ โล่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกราะเขียวนะครับไกอานะครับ แล้วก็ตามด้วยเกราะสะท้อนนะครับ ถ้าเราเจอในเรื่องของการโจมตีเข้ามามากๆนะครับ แล้วก็สะท้อนตัวของการโจมตีความเสียหายนี่กลับไปเลยนะครับ แล้วก็ตามสุดท้ายก็คือ amulet นะครับ อันนี้คือเซตนี้คือ Toro จะหนาเลย ส่วน rune นะครับ เนื่องจาก Toro เนี่ยเป็นแท้งนะครับ เราต้องการ Golden Body 10 เม็ดนะครับ และอันต่อมาคือเราต้องการ Colossus 10 เม็ดนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยในเรื่องของตัวปกติเนี่ยต้องบอกว่า Toro เนี่ยเขามีต้านสถานะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราออกจะเป็น Great Wall นะครับ ก็ใส่เข้าไปเต็มไปเลยนะครับ ก็จะได้แท้งหนาๆมาตัวหนึ่งเลยนะครับ สามารถลงแล้วกัน carry ได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าเซตนี้ก็คือจะเดินช้านิดนึงต้องรีบออกรองเท้านะฮะ ต่อมาครับก็คือเป็นพลังแฝงก็เล่นสาย After นะครับ โดยเฉพาะอันที่1เนี่ยเราเมื่ออยู่ในระยะป้อมเราก็ต้านทานสถานะเพิ่ม แต่ส่วนอันที่2นะครับก็คือเวลา creep ตายใกล้ๆ เราก็ได้ HP เพิ่มนะครับ ก็สูงสุด 800 เลยนะครับ100 ครั้งนะครับคูณด้วย 8 ต่อมาก็เป็นในเรื่องของพลังแฝงปกติสายสีเขียวครับ แล้วก็สีแดงครับ แล้วก็ต้านสถานะปกตินะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะลง rank กันเลย ไปดูกันเลย โอ้ เจอฮายาเตะก็กรีดกรารแล้วครับ มีโอกาสที่เราจะตายได้นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเจอฝั่งข้ามมาก็คือกาลีนะครับ ช่วงนี้ไต่ rank เนี่ยเจอกาลีกดด้วยเวทนะครับ ยิงยาวๆมาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า เจอบ่อยที่จนปวดหัวนะครับ แล้วฝั่งข้ามมีอารัมด้วยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราถ้าอารัมมาใกล้นะครับ จะพุ่งเข้ามาจับ carry เราเดี๋ยวเราจะขวิดขึ้นเลยนะครับ นี่เอาละครับต้องไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราเดินไปกับวีร่าอย่างที่บอกครับ patch นี้เคลียร์พร้อมกับ mage นะครับ ช่วย mage นิดนึงนะครับ ดูเดี๋ยวดูให้ ดูให้นะครับ เพราะว่า patch นี้เป็น patch ที่ถ้าเรารีบเคลียร์ตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราจะพา mage เดินได้นะครับ แต่ว่าเราต้องดูหน่อยอ๋อนั่นเขากันมาเต็มที่นะครับลองนั้นงั้นเรารอตรงนี้นะฮะ ดูซิว่าได้ไหมได้ไหมนี่ขอควิดทีนึงโอ้ไม่ถึงนะครับ ระยะไม่ถึง โอเคครับ ถอยก่อนถอยก่อน ช่วงนี้เวทกาลีแรงนะครับเราก็เดินนำนะครับ รอวีล่าหนึ่งโอเคครับโอเคกาลีมาไปครับไปครับ รีบเดินเลยไปช่วยไวโอ มาไหมไม่มาโอเค มาครับอยู่ตรงนี้ละเดี๋ยวเราค่อยๆเข้านะครับ เนื่องจากเราเป็น แท้งนะครับที่เรียกว่า skill สเกิลอะไรไม่ได้ไกลอะไรมากครับเพราะงั้นก็อย่าไปเสียเลือดเปล่าๆปี้ๆนะครับเราก็เดินจบตรงนี้นิดนึงโอเคน่าจะจบบนนะครับ เอาละครับค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับได้อยู่ได้อยู่นี่แน่นะฮะแล้วก็ให้ไวโอโป๊กไปช่วงนี้ไวโอแรงด้วยนะครับ ก็ถือว่าลูกหลาน GM บัฟมานะฮะ โอเคครับหลบพุ่มนิดนึงนะครับ รอดูรับ mage ของเรานิดนึงนะครับ โอเคนะฮะไม่มีอะไรแล้วน่าจะจบล่างแล้วมันเปลี่ยนใจนะครับ เมื่อกี้สังเกตผิดนะครับ นึกว่ามันจะจบบนที่ไหนมันจบล่างนี่นะควิดทีนึง ได้ไหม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 มันไปไหนวะน่าโอเค กูบอกมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย ลิงมันไปไหนของมันวะเนี่ย ล่างหรือบนสรุปอยู่บนนะครับ นึกว่าอยู่ล่างปะโท โอเคครับ ค่อยๆไม่นะครับ เดินเดินโซนป้องกันนี่ให้มันเดินอ้อม ให้มันเดินอ้อม ให้มันเดินอ้อมนะครับ กาลีนะครับ เวลาแก้ทางนิดนึงก็แล้วก็ให้มันเดินอ้อม <laughs> เพราะว่ามันจะได้ไม่เข้ามายิงเป็นเส้นตรงนะครับ พอเรามาอยู่ในรูนี้ปุ๊บต้องรีบถอยเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกาลีกด ulti มาปุ๊บเราต้องถอยเป็นเส้นตรงกาลีเนี่ยมันจะบีบในเรื่องของการยิง damage ใส่เราได้ง่ายนะครับ เราต้องระมัดระวังนิดนึงเฮ้ยรู้สึกว่าไอริสเราไม่ขึ้นมาเลยเอ้ยไม่ลงมาเลยเว้ย ชิปเป๋งก็ต้องมาเคลียร์ creep ให้นี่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 ได้ไหมได้ไหมโอ้โห อุ้ยเฟอร์เรนแรงมากครับโอ้นี่ขนาดว่าเขา nerf แล้วนะนี่ nerf จริงหรือเปล่าครับเนี่ยพอเราดูเราเหมือนเราตายง่ายมากเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไต่แรงแล้วนรกดีนะขึ้นขึ้นลงลงดีจริงๆเลยนะครับ เอาละครับไป ไม่เป็นไรครับเรามีความตั้งใจแล้วก็พยายามค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ บางทีเรื่องของทีมเนี่ยเราไม่สามารถจะไป control อะไรได้นะครับ จังหวะที่เจอบางทีได้ป้อมแล้วนะครับ ก็ควรเอานะแต่บางทีไม่เอาก็มีนะทีมเราก็ตลกดีนะครับอันนี้พูดถึงเกมอื่นนะครับที่มูมาร์คเสียดาวไปด้วยเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็โอ้โหเดี๋ยวถอยครับก็จะมีคนเล่นไฮยาเตะค่อนข้างเยอะมากนะครับช่วงนี้เจอเยอะเหมือนกันไฮยาเตะไวโอนะครับกาลีเนี่ยโอ้โหเจอบ่อยซะจนเบื่อขี้หน้ากันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราหลบตรงนี้นิดนึง โอเคครับ ให้ไอริเคลียร์นั้นไปเราปิดทางนี้นิดนึง น่าจะไม่มีอะไรอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินคุมแม่น้ำนะครับเพื่อว่าไวโอเราจะได้มายิงนก จะกินนกไหมหรือไม่เอาไม่เอาก็ได้นะ โอ้โหอ๋อไวโอเราเล่นอันนั้นอยู่โอเคครับเดี๋ยวเราจังหวะดีๆจังหวะดีๆจังหวะดีๆมานี่เนี่ยขอทีนึง โอเคครับด้วยความหนาของเราเรายังหนีได้อ่ะเจเนซิสมานะครับนี่เนี่ยขอทุบทีหนึ่งครับ โอเคครับต่อนี่นะนี่นี่ได้ไหมได้ไหมไวโอยิงได้ไหม อารัมต้องเจอเราต๊อดนะฮะนี่เนี่ยต๊อด <laughs> นะเข้าไปถึกได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของ Toro นะครับหนามากนะครับหนาหนังควายหนามาก โอเคครับจังหวะนี้เดี๋ยวไปเอาเลือดนิดนึงก่อนดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดตายบ่อยๆเนี่ยคงไม่ work แน่ๆใครที่เล่น Toro แล้วตายบ่อยๆนี่ถ้าไม่ถูกรุมจริงๆนี่ไม่น่าจะมีตายเกิดขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะออกเป็นรองเท้าต้านสถานะนิดนึงนะครับเผื่อบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ skill ปุ๊บเรายังมีรองเท้าต้านสถานะเราก็สามารถเดินไปได้นะครับเราก็ต้านสถานะได้แบบนิดนึงก็ยังดีเนาะโอเค เอาละครับค่อยๆเดินตรงนี้มาดูกันนะครับอารัมจะมาไหมนะครับถ้าอารัมจะกระโดดมาจับนี่ stun แม่งเลยนี่ combo นี่เอาเนี่ยพอเลือดไม่พอมันจะจับค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นวีร่ากับเราเนี่ยจะช่วยกันตอดนะครับเพื่อไม่ให้ตัวของอารัมมีเลือดมากพอนะครับโอ้ไอริเราโดนแล้วนะครับ จังหวะนี้แสดงว่าเลนล่างของเราเนี่ยคือความหวังนะครับ โจ๊กเกอร์เราป่าด้วยนะครับตอนนี้แต่เราเชื่อใจนะครับอ๋อนี่ ได้ไหมไม่โดนโอเค โอเคครับกันออกไปก่อนนะครับโอเคนี่ฮายาเตะอยู่นี่มาเร็ว วีล่ามี ท่าไวโอมีท่ากับวีล่านะเพราะงั้นสบายมากอ้าวเวรกรรมเสือกหนีไปได้เฮ้ยทำไมอันยิง ulti บ่อยจังเลยวะนี่ขอสักขัดสักทีหนึ่ง อ้าวชิปเป๋งไม่ได้ดูลิงมันไปเอาตัวไวโอเราเรียบร้อยแล้วนะครับ Mua Mark พลาดเองทำจริงต้องอยู่ใกล้ๆไวโอนะครับแล้วก็ขวิดลิงขึ้นไปนะครับ มันลำบากใจเหมือนกันนะบางทีเราเองก็อยากจะเอาตามานะครับแต่ความแม่นในการกดของเราเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยๆคุมโซนไปโดยปกตินะครับ ถ้า Mua Mark ไม่ได้ออกตาเนี่ย Mua Mark จะพยายามเดินตรงริมแม่น้ำนะครับ เพื่อไม่ให้ลิงออกมาซ่อน เพราะจังหวะเวลาที่เขาหายตัวมาครับ แล้วก็มาซ่อนเนี่ย ในจังหวะนั้นจริงจะไม่ค่อยมีใครหายตัวมา จะวิ่งมาปกติ แล้วก็มาหลบ แล้วก็หายตัวก่อน แล้วก็เดิน แล้วก็วิ่งเข้ามาตี ซึ่งตรงจุดนี้ครับ ถ้าเราเดินคุมโซนนี้ดีจริงๆ เราจะเห็นลิงก่อนนะครับ แต่ว่าเสียดายลิงเมื่อกี้นี้พลาดไปนะครับ พลาดไป โอเคครับ เป็นบทเรียนที่สู้ได้นะครับ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็น โอเคครับ 3-4 ตัวอยู่ในพุ่มหญ้านะครับ ต้องระวังระมัดระวังนิดนึง เฮ้ย จะเอาเหรอ ปกติอารัมจับเนี่ยไม่ต้องไปตีอะไรมันมากนะ อันนี้เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตีปุ๊บนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อกี้เนี่ยลืมนิดนึงนะครับ ดันไปกดตัวท่าที่1พุ่งขวิดเข้าไปนะครับ นึกว่ามันจะลอย มันไม่ลอยอะสิตอนมันจับ โอเคครับ แล้วโดนลิงนี่ลิงสู้เราได้ไหมล่ะ เราอึดนะครับ โอเคถอยก่อนเลยครับ โอ้ฮายาเตะมันจะเอาได้แล้วแหละนะครับฮายาเตะอย่างเงี้ย แล้วกลับไปเอาเลือดก่อนนิดนึงนะครับไวโอเราแรงอยู่แล้ว และตอนนี้เลนกลางของเรานะครับ คือโจ๊กเกอร์เนี่ยก็เจาะป้อมสบายๆนะครับเอ้ยไอริกูทำไมมันนิ่งไปอ่ะ อย่าบอกนะว่าตอนนี้คือ4 กับ 5 ลงแรงนะครับเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์บอกไอริดีไหมไอริเอออย่าออกนะเว้ยขอละ บางที เราเหนื่อยใจนะเราตั้งใจเล่นแล้วโดนมีคนออก เฮ้ยได้ว่ะเอาละครับ ตอนนี้ต้องรีบไปช่วยไวโอนี่เนี่ยสกิดนี่สกิดได้อยู่ครับไวโอนี่ถือว่า damage แรงแล้ว เดี๋ยวโมมาร์กจะเดินขึ้นไปนะฮะ เราอึดขนาดนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบนำพาแล้ว โอเคครับ ขอหน่อยขอหน่อย แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันรวย โจ๊กเกอร์มานะครับ โอเค จังหวะนี้เดี๋ยวเราเดินโซนตรงนี้นิดนึงครับตรวจป่าหน่อยตรวจป่าหน่อยเดี๋ยวลิงมาแอบลิงชั่ว โอเคครับตอนนี้จังหวะนี้เราถือว่าเรามีการกดได้ดีนะครับลิงมันหายไปไหนวะเนี่ยหรือมันอยู่ข้างบนวะเนี่ย โอเคครับไม่ว่ามันจะหายไปไหนช่างมันครับเป็นโอกาสดีของเราหรือมันจะดักรออันนั้นนั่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 นอยู่ข้างบนหรือเปล่า โอเคครับเฟอร์เรนโดนหัวใจเราเดี๋ยวควิดหน่อยควิดหน่อยเฮ้ยลิงไปอยู่นู่นละโอ้อย่างนี้สบายเรานะครับเดี๋ยวเราเดินโซนตรงนี้พาไวโอไปยิงแม่งเลย มาครับมาครับตามมาตามนี่เนี่ยขอควิดทีนึงให้ดูว่าอยู่นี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 ่ขอทีนึงโอ้โหโจ๊กเกอร์กูร้ายว่ะโอเคครับขอทุบหน่อยทุบหน่อยนี่เพราะว่าอารัมเป็นตัวที่แพ้ damage เวทมากๆเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะเป็นแท้งเหมือนกันแท้ๆแต่เสือกแพ้ damage เวท คือโดน damage เวทไม่ได้ครับโดนหนักที่คือลดเป็นข้อเลยนะครับงงเหมือนกัน คงเป็นเหตุผลแล้วมั้งว่าเวลาอารัมเจอพวก mage หรือเวแค่ mage เนี่ยจะหนักกว่า carry อีกนะครับ carry เนี่ยบางทีมันต้องโดนดิแบบซอยทีๆจริงๆมันถึงจะตายได้เอาละครับจังหวะนี้นะครับได้มีโอกาสปิดเกมแน่นอนแล้วนะครับดูท่าทางแล้วฝั่งตรงข้ามเข้าไม่ได้นะครับนี่ขอทีนี้ควิดลิงนะครับจังหวะนี้ถ้าลิงเข้ามาปุ๊บแล้วจังหวะพอดีเราควิดขึ้นนี่คือสบายเราแล้วนะฮะทีมเราเนี่ยเอาแน่เพราะไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์หรือวีร่านะครับก็เป็นตัวที่ stun ได้เอาเหรอเอาเนาะมาหนามากนะครับตอนนี้หนามากแล้ว เพราะเราเอามาทั้ง Genesis นะครับ แล้วเราก็มีเกราะแล้วด้วยนะครับ rune ก็เป็นเกราะนะครับ เพราะงั้นเราหนามากนะฮะโอเคครับเข้ายังได้นะเข้ายังได้เลยนะครับ เวลาลุกป้อมนะครับ กดเข้าไปกด 2 กด 1 ต้านสถานะนี่คือเราจะโดนป้อมยิงน้อยลงนะครับ มีโอกาสที่เราเนี่ยจะแทงให้เพื่อนได้เห็นไหมครับ นี่คือจบแบบโอ้โชคดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวโอหรือตัวของวีร่านะครับ หรือว่าทีมเราทุกคนเนี่ยคือเล่นดีมากๆเลยนะครับ ก็ทำให้โมมาร์กกำลังจะกลับไปที่ Commander หนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอ้เมื่อกี้ตกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง จะขึ้นคอมไหมเนี่ยวันเอ้จะขึ้นคอนไหมเนี่ยซีซั่นนี้อยากจะขึ้นภายในอาทิตย์นี้จริงๆนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังไต่ rank อยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมไต่ rank นะครับ สู้ๆกันนะครับทุกคน ขอให้ขึ้นคอนกันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ